ว้าวสวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ หลานน้อย หลานน้อยวิ่งไปหานกดูค่ะ นกเยอะมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เอาขนมปังเอาข้าวมาให้นกนะคะ <laughs> มากับหลานน้อย บรรยากาศดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะ อันนี้ข้าวนะเขากินข้าวนะคะเนี่ย ข้าวผัด <laughs> บรรยากาศดีมากเลย ตัวกวนมาแล้วค่ะ <laughs> ดูค่ะ เยอะมาก กาไหนไหนไหน ตีฮาแวน คัมคัมที่เป คัมที่เปสแกต มีน้ำนะคะ คัม อย่าเอาขนมปังให้นก <laughs> โอ้ยนกเยอะค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆลมไม่แรงแล้วก็แดดออก บรรยากาศดีค่ะ <laughs> ก้า <laughs> โอ๊ะ ไปแล้วค่ะนก <laughs> ก้า ทำจะเป๋ ก้านายนายนาย ไทก้า ไทก้า คำวิโกะนู วิโกะนูยาไปละ ยาไปละมาเร็ว ไป โยโย่ครับ <laughs> หลานไม่อยากกลับนายตีห้าแวน ตีห้าแวนนายนาย นายนายตีห้าแวน ตีห้าแวน บรรยากาศดีนะคะทุกคน ดูค่ะ ตัวเล็ก วิ่ง วิ่งขับนก <laughs> ดูค่ะ เขาก็มาวิ่งกัน Skal vi gå der? Skal vi gå der? เดี๋ยวนกมากินนะคะเนี่ย ขนมปังแล้วก็ข้าว เดี๋ยวพอเขาเห็นเราเดินออกเขาก็บินมา <laughs> วิ่งตามนก <laughs> ให้วิ่งให้เหนื่อย เดี๋ยวก็จะได้ไปหลับนะคะ ดูเด็กน้อยจับนก นกก็เล่นด้วยนะคะทุกคนดูค่ะ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สิที่คำได้ ทางนู้นมีคนยืนถ่ายเอ่อนกเยอะนะคะ นกแล้วก็ห่าน แล้วก็เป็ดเยอะมาก นายนายกล้า กล้า เตี้ย เตี้ย โอ้ det er vand. Det er vand, skat. Det er vand. Uh, det bliver vold. Det bliver vold. Ah, อ่ะเออ Kom den vej. Nej, nej. Kom. Nej. Det bliver vondt. <laughs> Det bliver vondt. Ah. Ja. Vi skal gå hjem og skifte sko.
Nej.
Jo. Se, den er fuld. Der. Den der. De sorte. Ja. Ja. <laughs> หลานน้อยลงน้ำ Ja. Skal vi have fugl? Skal vi have fugl med hjem? Se. Wow. Wow. Ah, lupe, lupe. Lupe. Wow. โอ้ de går. อ่าอันนั้นดูค่ะ เกาะบนนู้น Kan du have den? Hej. โอ้ de går. De blev væk. Nej, vi ikke går nu. De vold, de vold, de vand. De vand. แอนนันลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you to everyone. Yeah, yeah, okay, venter, venter, venter.